ไปวันนี้เราไปดูเรื่องของ อากาศนะสบายๆนะทุกที่นะไปออกกำลังกายกันนะครับรณรงค์ให้ทุกคนไปออกกำลังกายกันผมก็ เมื่อวานก็ไม่ได้ไปออกนะฮะเมื่อวานเนี่ยแอบซุกซนเล็กน้อยเพราะเมื่อวานปวดหัวไง เมื่อวานอาการไม่ค่อยดีผมก็แค่รู้สึกว่าอาการไม่ดีเดี๋ยวความดันขึ้นนะถ้าไปออกอะไรหนักๆก็หยุดพัก1วันก็ได้คงไม่เสียหายนะเดี๋ยววันนี้จะไปออกนะวันนี้ก็นัดน้องเทรนเนอร์ไว้นะตอน 10 โมง <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะไปประชุมกันต่อที่สักที่หนึ่งนะฮะตอนบ่ายมีนัดเจอพี่หนุ่ยด้วยนะช่วงบ่ายก็เดี๋ยวไป ว่ากันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปออกกำลังกายกันนะครับก็จะได้สดชื่นนะครับแล้วก็ เห็นผลจริงๆนะผมบอกได้เลยเห็นผลจริงๆนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยหลายๆคนเนี่ยหลังไม่แข็งแรงนะผมเห็นเนี่ย posture ท่าเดินของแต่ละคนเนี่ยหลายคนเป็นนะเรื่องออฟฟิศซินโดรม หลังไม่แข็งแรงเพราะเราไม่ได้เคยออกกำลังกายหลังนะแล้วเราก็ทำให้หลังเราค่อมนะหลายคนบอกว่าหลังค่อมต้องไปออกกำลังกายหน้าอกเยอะๆจะได้ไม่ค่อมนะเพราะมันจะได้เติมจริงๆมันไม่ใช่นะการที่หลังคุณค่อมแสดงว่า กล้ามเนื้อหลังคุณมันไม่แข็งแรงเลยนะมันจับไปแล้วมันเจอแต่กระดูกนะไม่มีกล้ามเนื้อพอมันไม่มีกล้ามเนื้อเนี่ยมันยึดสะบักติดกันไม่ได้นะพอยึดสะบักติดกันไม่ได้อะสะบักมันก็ปูดๆอยู่ข้างหลังงั้นน่ะแล้วก็ห่อไหล่นะพอห่อไหล่เสร็จปั๊บเรา ด้วย ความที่หลังมันค่อมนะพอหลังมันค่อมหน้าเราจะก้มนะฮะหน้าเราจะก้มลงอัตโนมัตินะครับเพราะว่ามันเป็นกลไกของมันเนาะหลังค่อมหน้าก้มพอหน้าก้มเสร็จปั๊บเราอยากจะมองไปข้างหน้าทำยังไงฮะ เราโดนก้มหน้าเราก็ต้องเงยหน้าขึ้นเนาะก็กลายเป็นอะไรครับ หลังค่อมยืดหน้าไปข้างหน้านะฮะมันก็จะเป็น posture เนี่ยค่อยๆสะสมไปเรื่อยนะครับตอนหนุ่มๆไม่เท่าไหร่นะพอแก่ตัวเนี่ยมันก็จะเริ่ม หลังค่อมแล้วก็ ยืดคอไปข้างหน้านะครับตามคอนเซปต์ของคนหลังค่อมเลยนะฮะก็ ออกกำลังกายหลังครับ ไปดึง นะโหนบาร์อะไรมันยังมีท่าของมันอยู่นะก็ไปศึกษากันเองแล้วกันนะเพราะว่า ไอ้การออกกำลังกายหลังเนี่ยมันจะไม่พบในทั่วไปในชีวิตประจำวันนะท่าที่ออกหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะเวลาเรายกของเราเดินนู่นถือหิ้วมัน พวกนี้มันออกกำลังกายจุดอื่นหมดเลยนะครับหลังเป็นจุดสุดท้ายที่มันไม่ค่อยโดนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์หรือว่ามีท่าประจำของมันนะจริงๆมันก็มีแหละต้องอยู่ที่บ้านแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำมันซึ่ง มันทำให้หลังไม่ค่อยแข็งแรงนะจะดึงไม้ดึงหนังยางก็จะเอาอะไรก็เอาสักอย่างหนึ่งนะเพื่อให้มันดีขึ้นนะก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเทรดกันอย่างเดียวนะเป็นนักเทรดเนาะนั่งที่โต๊ะกันเยอะนะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะหลังเป็นสิ่งสำคัญนะนั่งปั๊บหลัง ค่อมอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมกำลังค่อมอยู่นะมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้ามันไม่ค่อมเนี่ยมันก็จะ เป็นอย่างนี้ถ้าหลังตรงนะมันก็จะยืดขึ้นมาได้นะครับก็ ไปดูกันหน่อยนะครับดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะสุดท้ายเทรดร่ำรวยแล้วเอาตังมารักษาตัวเองในโรงพยาบาลไม่ดีหรอกนะ <laughs>